เมื่อเป็นเมื่อเป็นแบบนี้ ในเนื้อเรื่องก็คือการต่อสู้ระบบ เอ ไอ กองทัพ เอ ไอ กับกองทัพของ Little Buddha หรือโอม ตอนจบ ผมไม่อยากเล่าให้ฟังเป็นอะไร เพราะภาพยนตร์เรื่องนี้สร้างทั้งหมดสามภาค ด้วยเงินทุนภาคละสามร้อยล้านบาท ผมเขียนบทครั้งแรกเมื่อห้าสิบสองปีที่แล้ว กูนี่แหละอัจฉริยะเขียนให้กับคุณยุทธนามุกดาสนิทเพื่อนผู้กำกับ และผมก็ปรับบทมาเรื่อยมาเรื่อย จนห้าสิบสองปีผ่านไปถูกปรับบทสี่สิบเอ็ดครั้ง จนเป็นบทที่สมบูรณ์แบบ แล้วก็เขียน storyboard สามพัน กว่ารูปเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมได้เตรียมงานที่จะถ่ายทำวันนี้ ถึงสี่ปีเต็ม เปลี่ยนแหล่งทุนห้าแหล่งทุน แหล่งทุนนี้เข้ามามีปัญหาออกไป แหล่งทุนนี้ก็มีปัญหาออกไป จนกระทั่งได้บริษัทของคุณดาราเข้ามา ซึ่งเราเหมือนพี่น้องกัน ก็พร้อมที่จะลงทุนให้ผมที่สิบล้านเหรียญ ผมบอกว่าผมต้องการพันล้านบาท ก็คือสามสิบล้าน แต่ก็บอกทำทีละภาค ไอ้น้องใจเย็นๆทำทีละภาคก็โอเค ตอนนี้ ผม ต้องการปฏิวัติวงการภาพยนตร์ เพราะว่าตอนนี้วงการภาพยนตร์เราอยู่ในสภาพที่ แย่ทุกคนก็ยอมรับ เราไม่มีหนังเปิด และมุมมองของสังคมไทยเราเนี่ยมองหนังไทยเนี่ยอยู่ในอยู่ในระดับที่คุณภาพต่ำกว่าปกติ ผม เลยเรียน ผู้ลงทุนว่า ผมจะใช้นักแสดงถึง ห้าพัน คน ก็มีคนค้านว่าทำไมไม่ใช้ระบบ ซี จี ทำไมไม่ทำอย่างนู้นอย่างนี้ ซึ่งผมบอกถ้าผมไม่ใช้ ซี จี หมูมาก ใช้เงินแค่ สี่สิบ ล้านผมทำได้หมด แต่ผมต้องการให้มีการว่าจ้างแรงงาน ต้องมีการเด็กเกิดขึ้นใหม่ ผมต้องการนักแสดงรุ่นใหม่ ห้าพัน คน และผมก็พยายามทำมา สิบแปด เดือน วันนี้ เหลือจริงๆ อยู่ประมาณ สี่ร้อยกว่าคน นักแสดงที่มาวันนี้ สี่ร้อย คน ผมไม่เคยเจอเขาเลย ผมรู้จักเขาโดยการ ผมมีห้องไลน์ทรนงอะคาเดมี่ ผมจะติดต่อสื่อสารกับคนของผมมาตลอด ตั้งแต่ตีสี่จนถึงสี่ทุ่มทุกวัน คนประมาณ สองพัน คนจะเข้ามาคุยกับผมแล้วก็ค่อยออกไปหนังไม่ได้เปิดหนังไม่ได้เปิด สาเหตุที่หนังเปิดล่าช้าหนึ่งเปลี่ยนนายทุนถึงห้า ห้าแหล่งทุนสองนักแสดง ห้าพัน คนยังไม่พร้อม ตอนนี้ผมมีผู้กำกับที่มาช่วยทำงานทั้งหมด แปด คน แปด ท่าน ก็คือผมพยายามจะสร้างนักผู้กำกับแล้วก็สร้างหนัง และเราจะพึ่ง ซี จี น้อยที่สุด แต่น้อยที่สุดก็คงมากที่สุดในหนังไทย เพราะต้องใช้งบถึง ห้าสิบ ล้านบาททำ ซี จี ไอ ผมจะสร้างฉากจริงๆ เพื่อให้หนังไทยมันตื่นตัว คุณจะเห็น ซากยานอวกาศสูงประมาณ ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร คุณจะเห็นตัวละครใหม่ๆ เครื่องบิน Air Force One ของประเทศอเมริกามาตกที่ทุ่งกุลา ประเทศไทยที่ราบสูงกลายเป็นฐานทัพที่ใหญ่ที่สุดอยู่ใต้ดินลึกลงไปหนึ่งกิโล แต่ข้างบนคือทะเลทรายเหมือนทะเลทรายซาฮารา กรุงเทพจะจมน้ำแล้วในพศนั้น กรุงเทพจะอยู่ไม่ได้ นั่นคือ story สั้นๆที่ผมสร้างเรื่อง สองหนึ่งสองสอง ARMAGEDDON War ชื่อไทยคือกูนี่แหละอัจฉริยะ ทำไมผมถึงใช้สองหนึ่งสองสอง มันมีความในใจผมจะบอกสื่อทุกท่านวันนี้ เพราะว่าผมทำสองศูนย์สองสองสึนามิแม่งชิบหายไปหนึ่งร้อยหกสิบล้านด้วยเงินผมเอง ผมเลยลุกขึ้นมาเพื่อจะทำสองหนึ่งสองสองเพื่อเอาเงินคืนมาให้ได้นั่นคือสิ่งที่ผมทำ และผมก็โชคดีขอบคุณมากครับขอบคุณมากทุกคน
ทีนี้ระยะเวลาในการที่จะได้สามารถออกฉายเนี่ยค่ะ
ผมจะถ่ายทำภาพยนตร์เรื่องนี้สิบสองเดือนเต็มซึ่งถือว่ามากที่สุด เรามีงบที่ต้องใช้มากมายถามว่าสามร้อยล้านบาทนี่มากไหมผมเรียนตรงๆน้อยน้อยสำหรับผมมาก เสื้อผ้าเนี่ยตกเกือบสามสิบล้านสร้างฉากเกือบสี่สิบล้าน แล้วก็นักแสดงคุณคิดว่ากัน ห้าพัน คนตรงนี้ขอฝากเลยนะสื่อออกไปวันนี้ คนไทยคนไหนที่ตกงานนักแสดงคนไหนที่ตกงานสมัครเข้ามาที่บริษัท Exit บริษัท Twenty June Entertainment ได้ ผมรับตอนนี้ยังขาดอยู่ สี่พัน คนมาได้เลยครับ
นี่มาแล้วตรงนี้มาแล้วค่ะเชิญค่ะ
ครับเดี๋ยวสวัสดีครับคุณเชิญเชิญครับพี่พี่
พี่ไกรลาดเกรียงไกรค่ะ
ครับผมครับ อาต่อ
นก
ค่ะ
ถาม
จันทนา
ทีทีนี้สำหรับแนวภาพยนตร์แบบนี้ค่ะ
ครับ
คิดว่ามันจะตีตลาดได้ในอนาคตที่แบบอาจจะเข้าฉายได้ไหมคะตอนนั้น
เรียนตรงๆผมไม่อยากเรียกหนังผมว่าหนังไซไฟ จุดขายของผมจริงๆก็คือ โอมหรือ Little Buddha
ค่ะ
ทำไมเด็กคนนี้ถึงจะมาปลุกให้มนุษย์เนื้ออยู่ได้ คนดูจะเชียร์มนุษย์เนื้อ
ค่ะ
ขณะเดียวกันทุกคนจะกลัว เอ ไอ เอ ไอ วันนี้คุณต้องยอมรับมือถือเราเนี่ย มันฉลาดกว่าเราเราอยากรู้อะไรเราตะโกนถาม Google มันบอกได้หมด